อ่า
เข้าไปก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มเพิ่มสักเท่าไหร่คุณหมอบอก
อ๋อเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเปลืองตังค์มากกว่าหรือว่า
B
ก็ได้ผลมาก
สามหกห้า ASUS Prime B สามหกห้าขีด Plus Back ไอ โอ Panel อย่างสวย สวยทั้งใบแล้วครับ ใช้ดีด้วย ผมมีคลิปวิดีโออยู่บนช่อง YouTube นะ เพียงใส่รหัส หก ตัวสุดท้ายเข้าไป นี้ Serial Number นี้ครับ คุณก็จะพบกับน้องกับการทำงาน สวยเลยใบนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง แชะ มีฝาหลังด้วยพร้อม นี่ขารับ ซี พี ยู นะ ฝากผลงานด้วยนะครับ และก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน Gling-Computer มาก ผมจะฟาร์มจะสรรหาแต่ อ่า material ที่ดีๆมา ไอเทมดีๆ ฟาร์มแต่ไอเทมดีๆมานะครับ test ให้ก่อน แล้วก็ลงขายบนเว็บไซต์ที่โบราณโบราณของผมนั่นแหละ เว็บ Gling-Computer ลิงก์อยู่ใต้คลิป YouTube นะครับ ราคาดีต้องเว็บ Gling-Computer ผมจะใส่เป็นราคาพิเศษเอาไว้เลย เพื่อทำให้คนรู้จักกับเว็บไซต์ของ Gling-Computer นะ สินค้าก็จะโชว์เฉพาะตัวที่มีสินค้าเลย ตัวไม่มีผมตั้งค่า อัตโนมัติว่าไม่มีไม่ต้องโชว์ ถ้าเห็นคือกดสั่งซื้อได้คือมีของไว้ส่งเลย จะได้ไม่ต้องเหนื่อยดูไงครับ ดูกดไป เอ้ยไม่มีของไม่มีของ อุ้ยเหนื่อยเสียเวลาฮะ กดไปมีเลย สินค้า แพ็คให้เลย ถ้าอยากได้ไวก็ลาลามูฟครับ ในกรุงเทพมาเลยปึ๊บ รับของไปส่ง ประกอบเล่นได้เลย ประกอบไม่ติดส่งมาให้ผม ผมประกอบให้สบาย อยากได้ทั้งเครื่อง ซื้อเคสส่งมาให้ผม ผมประกอบให้ทั้งเครื่องสบาย มีทางเลือกให้ท่านทุกทาง อยากซื้อแต่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดง่ายๆครับ ชำระเงินที่ เซเว่น อีเลฟเว่น โดยการสั่งซื้อสินค้าผมกดใส่ตะกร้า ใส่บาร์โค้ดเลือกชำระเซเว่น และเขาจะมีบาร์โค้ดขึ้นมาในมือถือ หรือขึ้นมาในคอมก็เพียงแต่เอารูปถ่ายรูปนั้นน่ะ เดินไปเซเว่นแล้วก็ให้พนักงานยิงปี๊ด ก็เจ็ดเสร็จเลย ผมก็ส่งสินค้าให้เลย อ่า มีลูกค้าผมทำแบบนี้กัน หลายคนแล้วนะครับ โดยการซื้อผ่านเซเว่น เอ้ย ไม่ซื้อผ่าน ซื้อผ่านผมแต่จ่ายผ่านเซเว่นอีเลฟเว่น ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา นะจ๊ะ นั่นแหละ ที่เหลือก็คือการเลือกสินค้าแค่นั้นเองว่าชอบสินค้าอะไรบนเว็บผม บน YouTube ผม และภายในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ ระบบเสียงของช่อง YouTube ผมจะกลายเป็น Sound Balance เต็มรูปแบบแล้ว ผมสั่งทำสายไป ทำระบบไป เสียงที่ท่านได้ยินจะได้อารมณ์มากขึ้น เสียงจีจะน้อยลง <laughs> เมนบอร์ดใบนี้ flash BIOS แล้วเรียบร้อย และใช้กับ Intel ซี พี ยู Gen แปด Gen เก้า ที เอช นั่นเอง นะครับ นี่หน้าตาน้องตอนแพ็คเสร็จ เป็นแบบนี้ แทมแทม ลงไปในกล่องที่ถูกวาง กันกระแทกไว้แล้ว ปุ๊บ ปึ้ง พอดี จากนั้นก็จัดการฝาหลังกันก่อนนะ ฝาหลังก็แบบนี้ นี่ แทมแทม อ้าว ปุ๊บปุ๊บ อ่า นี่ ตัดเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้จะเอาฝาหลังกับความนุ่มของบับเบิลซับไว้ ส่วนด้านอื่นจะใส่ material ลงไปเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เสียงอะไรวะ อะไรวะ อย่างนี้ ใจเลย อย่างนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ด้านบนก่อนแล้วกันนะ นี่เสริมเข้าไป ตัด นี่ครับ แบบนี้ แล้วก็วางลงไป ให้มันพอดีเลยนะ อย่างนี้ อ่ะ เมื่อเรากันทุกด้านแล้วเราก็กันด้านบนให้สวยๆ แบบนี้ ตึง ตึง เดี๋ยวลองปิดดูก่อนพอดี อ้าว เขย่าดิ ประมาณนี้นะครับ ความแน่นหนาก็โอเคอยู่ เอาเสริมอีกชั้นหนึ่งก็ได้ แต่ผมมันก็โอเคแล้วแหละ ประมาณนี้ สวยเลย เพราะว่าเนื้อกล่องเนี่ยเหนียวและหนา ก็ แอบประทับใจอยู่นะครับ กล่องใบไม้ เพิ่งใช้มาไม่กี่ครั้งเนี่ย เนื้อเหนียวหนา ชอบ แต่อนาคตมันจะเหนียวหนาอย่างนี้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้ดี ตอนนี้ถือว่ามาตรฐานโอเค เพราะว่าแพ็คคอมแพ็คอะไรก็ปลอดภัยอยู่ เนี่ยมันเหนียวหนาเห็นไหมดูดิ ถ้าเป็นกล่องบางๆยวบๆมันบีบทีเดียว แย่ มันไม่ มัน มันไม่น่าเอามาใส่พวกของมีราคา แต่ถ้าอย่างเงี้ยโอเค กล่องข้างนอกดีและข้างใน การป้องกันของเราก็ตั้งใจแพ็คให้มันดี มันก็ ค่อนข้างมั่นใจครับ โดยรวมก็คือกล่องดี สวยด้วย กล่องใบไม้ thank you เสร็จแล้วสำหรับ ปี สามหกห้า plus ขอบคุณมากครับที่สนับสนุน Gling-Computer ไม่ว่าจะดูคลิป ซื้อสินค้า พูดคุยเล่นเกมด้วยกัน อะไรก็ได้ แชร์ ไลค์ Subscribe ได้หมดครับ แค่นี้ผมมีความสุขมากแล้ว ขอบคุณครับ